สรุปกฎหมายกพความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ใน 1 นาทีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่แบ่งเป็นทั้งหมด 6 สาย สายแรกเนี่ยเป็นสายเรียกรับ ให้ดูว่าตอนเรียกรับนั้นเป็นเจ้าหน้าที่แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วเรียกรับเนี่ยอันเนี้ยผิดฐานเจ้าหน้าที่เห็นแก่ทรัพย์สิน แต่ถ้าตอนเรียกรับเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่แล้วให้ดูว่าณตอนนั้นเนี่ยประชาชนผิดจริงแล้วหรือยัง ถ้าผิดจริงแล้วไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วเรียกเนี่ยแบบเนี้ยเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบน แต่ถ้ายังไม่ผิดพยายามจะยัดข้อหาอ้างว่าผิดเนี่ยแบบเนี้ยผิดฐานเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยมิชอบ สายแอบเอาให้ดูว่าแอบเอาแบบเนียนๆหรือแอบเอาแบบหน้าด้านๆ ถ้าแอบเอาแบบหน้าด้านๆตรงๆเนี่ยให้ดูว่าแอบเอามาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเลยไหม ถ้าเอามาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองหรือผู้อื่นเลยผิดฐานยักยอก แต่ถ้าเกิดแค่เอาของหลวงไปใช้ส่วนตัวเนี่ยผิดฐานเจ้าพนักงานใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริต ต่อมาถ้าแอบเอาเนียนๆ เช่น ไปถือหุ้นในบริษัทรับเหมาที่ตัวเองเป็นคนจ้างเนี่ย อันเนี้ยผิดฐานมีส่วนได้ส่วนเสีย แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายเงินหรือจ่ายของมากเกินไปแล้วไปแอบเอาเงินทอนหลังบ้านเนี่ยผิดฐานเจ้าพนักงานจ่ายเกินควร สายขาดทุนหลวงให้ดูไปเลยว่าเป็น keyword ว่าเก็บภาษีสอบบัญชีหรือกำหนดราคา ก็ตอบไปตาม keyword นั้น สายเอกสารให้ดูว่ามีอำนาจหน้าที่ในการทำได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีอำนาจหน้าที่ในการทำแล้วไปทำเป็นปลอมเอกสาร แต่ถ้ามีอำนาจหน้าที่ในการทำแต่ทำไม่ตรงกับความเป็นจริงเป็นการทำเอกสารเท็จ สายอื่นเช็คตาม keyword ได้เลย